ครับสวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับประจำวันศุกร์ที่ 6 กันยายนนะครับกับผมอาทิตย์จันทร์สว่างนักกลยุทธ์การลงทุนนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ตลาดหุ้นไทยยังปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรง นะครับ SET Index เพิ่มขึ้นไป 23 จุดนะฮะบวก 1.66% ไปปิดที่ระดับ 1,428 จุด ที่สำคัญคือมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นมากฮะ 100,000 ล้านบาท นะครับไม่เคยเจอภาพนี้มา ร่วมๆจะ2ปีนะฮะ นะครับถ้าไม่มี MSCI Rebalance ไม่มี FTSE Rebalance โอกาสที่จะได้เห็น 100,000 ล้านบาท แทบจะหาไม่เจอเลยในช่วง2ปีที่ผ่านมา วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับที่มูลค่าการซื้อขายของบ้านเรากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง นะครับจำนวนหุ้นที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้นะครับมีทั้งหมด355บริษัท แต่ก็เริ่มมีหลายตัว ถูกขายทำกำไรและเริ่มปรับลง นะครับ มีจำนวนหุ้นที่ปรับลง183บริษัท ภาพรวมในวันนี้ยังคล้ายกับเมื่อวาน คือนักลงทุนเนี่ยนะครับ เข้าซื้อหุ้น Big Cap นะครับดักทางเม็ดเงินลงทุนจากกองทุนวายุภักษ์1นะซึ่งจะมีการเปิดขายหน่วยลงทุนให้กับนักลงทุนทั่วไป และก็นักลงทุนสถาบันนะครับในช่วงวันที่ 16-20 กันยายนนี้ นะครับ ก็ ยังพูดภาพเดิมนะครับว่า กระแสของเม็ดเงินลงทุนที่จะเข้ามาเติม หรือว่าเป็น New Money นะจากกองทุน Thailand ESG นะครับและก็จากกองทุนวายุภักษ์1เนี่ยนะมีการคาดหมายกันนะครับว่าทุกๆ 10,000 ล้านนะที่มีเม็ดเงินใหม่เข้ามาเนี่ย จะทำให้ดัชนีหรือว่า SET Index เนี่ยปรับตัวขึ้นได้ประมาณ 20 จุด ท่านก็ลองคำนวณกันดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะว่า ทุกๆ 10,000 ล้าน 20 จุดนะครับถ้ากองทุนวายุภักษ์ 150,000 ล้านบาทจะขึ้นไปกี่จุดนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ตลาดส่วนใหญ่เนี่ยคาดหวังกันนะครับวันนี้เราก็เลยเห็นหุ้น Big Cap เนี่ยปรับขึ้นคึกคัก นะครับโดย sector ที่ปรับขึ้นเด่นๆนะครับ คือกลุ่มพลังงานฮะวันนี้ดันพี่ใหญ่อย่างปตท.ขึ้นมาเลย GULF นะพี่ใหญ่ในโรงไฟฟ้าก็ยังไม่แผ่วนะยังปรับตัวขึ้นต่อ กลุ่มธนาคารที่พักเบรกไป1วันวันนี้กลับมาฮะ SCB KBank BBL ปรับขึ้นแรงแทบจะทุกตัว ส่วนกลุ่มค้าปลีกที่ outperform อยู่แล้ววันนี้ก็ยัง outperform อีกนะฮะ CRC HomePro CPALL มาเต็มกันทุกตัวครับอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูหุ้นนะฮะที่มีการเคลื่อนไหวโดดเด่นกันบ้างนะครับเราเริ่มกันที่กลุ่มธนาคารแล้วกัน นะครับ เอาพื้นฐานเลยนะครับ กลุ่มธนาคารเนี่ย เวลาที่ฟันโฟต่างชาติเข้าเนี่ยนะฮะ มักจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง นะครับ เพราะเป็นหุ้นที่มีขนาด Market Cap ใหญ่ รองรับเม็ดเงินไหลเข้าของต่างชาติได้ค่อนข้างดี นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับที่หุ้นธนาคารเนี่ยจะปรับขึ้นเด่นนะครับ 2. วันนี้เราเลือก BBL กับ KBank เนี่ยเป็น top pick นะฮะประจำวันด้วยนะครับ เพราะเรามองว่า BBL กับ KBank เนี่ยนะฮะจะเป็นเป้าในการเข้าซื้อของกองทุนจาก เม็ดเงินของกองทุนวายุภักษ์หนึ่ง เหตุผล นะครับ เนื่องจาก BBL กับ KBank เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ในกองทุนไทย ESG เนี่ยค่อนข้างสูง 2. BBL กับ KBank นะครับ มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอและให้ Dividend Yield เนี่ย มากกว่า 5% มากกว่า 5% นะครับ ซึ่งน่าจะสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำ ที่กองทุนวายุภักษ์กำลังจะเปิดขาย ที่ 3% นะครับ ขณะที่สัดส่วนเงินลงทุนของ BBL กับ KBank ที่อยู่ในกองทุนวายุภักษ์เนี่ย ยังไม่ได้เยอะมาก ยังไม่ได้เยอะมากนะ ลองเทียบกันดูนะ SCB เนี่ยประมาณเกือบ 25% แล้วนะ นั่นหมายความว่า ถ้าเม็ดเงินใหม่จากกองทุนวายุภักษ์เข้ามาเนี่ย น่าจะมีการเพิ่มสัดส่วน BBL กับ KBank เนี่ยมากกว่า SCB ที่มีอยู่แล้ว นะครับ นี่คือเป้าหมายนะฮะที่เราเลือก BBL กับ KBank เป็น top pick ในวันนี้นะครับ โดย BBL เนี่ยบวกขึ้นไป 5.61% KBank บวกไป 4.1% SCB บวกไป 5.6% เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้มาดูหุ้นรายตัวนะครับ อมตะ วันนี้บวกมา 5.65% เมื่อเช้านะครับ นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับ พี่สิริการกิจนิพัฒน์ นะครับ แนะนำให้ซื้อนะฮะให้ราคาเป้าหมาย 29 บาท เมื่อวานนี้อมตะมีการ ไปร่วมงานกับตลาดหลักทรัพย์ในงาน Opportunity Day นะครับ ในงานนี้นะครับทาง Management ทางผู้บริหารมีการปรับเพิ่มเป้ายอดขายที่ดินขึ้นครับ นะครับ เป็น 2,500 ถึง 2,600 ไร่ นะโดยให้เหตุผลว่าโอ้โหความต้องการที่ดินปีนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือที่เวียดนามเนี่ยแข็งแกร่งมาก ถามว่ามาจากอะไรนะครับ มาจากกลุ่มผู้ผลิตในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนยานยนต์ นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งน่าจะมีการย้ายฐานการผลิตออกมาจากจีน นะครับ แล้วก็มาลงทุนในไทยแล้วก็เวียดนามกันเนี่ยเยอะ จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผู้บริหารมีการปรับเป้าขึ้น เท่านั้นยังไม่พอฮะ พอ demand มันมาเยอะๆเนี่ย สิ่งที่เขาจะทำคืออะไรรู้ไหมฮะ ขึ้นราคาขายที่ดิน นะฮะ อมตะบอกว่าปีนี้นะจะมีการปรับขึ้นราคาขายอีก 5-10% มันสอดคล้องกันถูกไหมครับ ถ้าอยู่ๆเขามาบอกว่า ปีนี้จะปรับขึ้นเป้ายอดขายที่ดินเนี่ย โดยที่ราคาไม่ปรับขึ้นเนี่ย อันนี้มันมีความหักล้างกันอยู่ นะครับ พอ demand มายอดขายที่ดินราคาก็ขึ้นเนี่ยอันนี้สมเหตุสมผลนะครับวันนี้อมตะก็เลยปรับตัวขึ้นแรงนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ BCPG วันนี้บวกมา 5.22% เมื่อเช้านักวิเคราะห์ของเรานะครับพี่หนู นะครับนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของกลุ่มโรงไฟฟ้าก็มีการออกบทวิเคราะห์เช่นเดียวกันแล้วก็แนะนำให้ซื้อด้วยนะพร้อมกับปรับเพิ่มราคาเป้าหมายขึ้นครับ เดิมเนี่ยให้ราคาเป้าหมาย 5.90 บาท ตอนนี้ปรับขึ้นเป็น 7.30 บาท นะครับเพราะเริ่มมีการรวมมูลค่านะรวมมูลค่าของโรงไฟฟ้าใหม่3โครงการ ซึ่งเดิมเนี่ยอยู่ระหว่างก่อสร้างแต่ตอนนี้มันมีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปอย่างรวดเร็ว และน่าจะเริ่ม SCOD หรือว่าเปิดขายไฟในเชิงพาณิชย์เนี่ย ได้ในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ก็เลย เอาโครงการเหล่านี้ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างและคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในปีหน้าเนี่ย เข้ามาไว้ในมูลค่าเหมาะสม นะครับมันเลยทำให้มูลค่าเหมาะสมเนี่ยมีการปรับขึ้นนะจากเดิมที่ 5.90 บาทเนี่ยเป็น 7.30 บาท นะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นร้อนแรงเหมือนกัน นะครับคือวันนี้เนี่ยหุ้นบวกมันเยอะฮะไม่รู้จะเลือกอธิบายตัวไหนนะครับก็เลยเอาตัวเด่นๆเอาตัวที่เราออกบทวิเคราะห์เนี่ยมาอธิบายกันนะครับ แต่ นะครับ มันไม่ได้มีแค่หุ้นขึ้นอย่างเดียวนะวันนี้มีหุ้นที่ปรับตัวแรงๆเหมือนกันนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มส่งออก นะอยู่ในกลุ่มส่งออกนะครับเอาไปดูกันที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก่อน เดลต้านี่ลบโอ้โหหนักมากนะฮะลบไป 5.6% ฮาน่า 3.8% KCE ลบไป 1.3% นะครับ เหตุผลนะครับ1แหละนะฮะมีการปรับฐานคล้ายกับหุ้นเทคทั่วโลก นะครับที่สัปดาห์นี้นะครับปรับตัวลดลงกันค่อนข้างเยอะ2นะครับถูกมองว่าจะได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าของ เงินบาท จะเห็นว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากนะครับแข็งค่ามากที่สุดในรอบปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นกลุ่มส่งออก เวลาที่ค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยนะครับ หุ้นในกลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบโดยทุกๆ1บาทที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยนะฮะนักวิเคราะห์มีการคาดหมายนะว่า KCE เนี่ยนะครับมันจะกระทบกำไรประมาณ 5% และจะกระทบกำไรของ HANA เนี่ยประมาณ 4% ถือว่าเยอะนะฮะ ถือว่าเยอะนะครับกระทบ 5% กระทบ 4% เนี่ยนะครับ อีกกลุ่มนึงที่ได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าของค่าเงินบาทคือกลุ่มส่งออกอาหาร CPF ลบไป 2% GFPT ลบไป 3.25% และปิดท้ายกันที่ ITC ลบไป 1.98% นะครับไม่ต้องอธิบายเยอะฮะเพราะเหตุผลเดียวกันกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะ CPF นี่ยังมีปัจจัยลบเฉพาะตัวอีกนะครับเพราะวันนี้มีข่าวว่ากลุ่มชาวประมงในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยไปยื่นฟ้อง นะฮะให้ CPF เนี่ยชดใช้ค่าเสียหาย จากการที่ ตัวปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับมันไปก่อให้เกิดผลกระทบนะฮะจากธุรกิจประมงของชาวประมงในจังหวัดสมุทรสาคร ก็เรียกร้องค่าเสียหายกันไปทั้งหมดเนี่ย 2,480 ล้านบาท นะครับอ่ะทั้งหมดนี้คือเก่งหลังเกมนะครับประจำวันศุกร์ที่ 6 กันยายนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ